Morning ครับ ในเช้าวันอาทิตย์ วันนี้ฟ้าแจ้งจางปางเลย เมื่อวานงด เพราะว่ามีภารกิจเช้านะครับ วันนี้อันนี้ต่อ ไม่แน่ใจว่าไลฟ์หรือยังนะ ไม่เป็นไร เราลุยกันไปเลย เพราะอย่างที่บอกว่าการมาแบ่งปันพูดคุยแชร์ตอนเช้าเนี่ย มันก็เหมือนกับระบายอารมณ์ แล้วก็ เอาลำดับความคิดของเราที่ฟุ้งซ่านอยู่ในหัวนี่ออกมาเรียงใหม่นะครับ จะได้เก็บเข้าไปในลิ้นชัก อันนี้พูดบ่อย ได้ดีก็คือการระบายได้พูดออกมา บางทีพูดอยู่ในใจเนี่ย มันก็ส่วนหนึ่งแหละ แต่การที่พูดออกมาข้างนอก มันเหมือนกับได้พ่นได้ออกแรงได้ออกกำลังออกมา และที่สำคัญถ้าเกิดมี feedback แล้วมันเป็นผลประโยชน์ของ หลายคนที่ได้ฟังและไปต่อยอด หรือจะขอบคุณมากถ้าสมมติคอมเมนต์เข้ามาให้เรารู้นะว่ามุมมองความคิดของเราอาจจะผิดเพี้ยนไปในบางวาระโอกาส ก็โอเค มาว่ากันวันนี้ขอแบ่งปันตั้งชื่อว่า อารมณ์คือปมปัญหา นะครับ เรื่องนี้ มันก็เริ่มคุกรุ่นมาตั้งแต่เมื่อวานช่วงนี้น่าจะใช่ช่วงเช้านะครับ ก็เลยพอมีเรื่องนี้เรื่องหนึ่ง เรื่องอารมณ์หนึ่งแล้วกันนะฮะ แล้วก็มามีช่วงเย็นอีกอารมณ์หนึ่ง ก็อย่างที่บอกว่าแรงบันดาลใจพูดเรื่องนี้ก็ส่วนมากจะมาสะท้อนเป็นกระจกจากตัวเองออกมาพูด อารมณ์แรกที่อยากจะเกิดถึง แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าชื่อเรื่องคืออารมณ์คือปมปัญหา มีอารมณ์มันก็จะมีปัญหาตามมา ปัญหามันเกิดจากตัวเราก่อนคนแรกนะครับ แต่มันจะบานปลายสู่คนอื่นหรือไม่อย่างไร มันก็อยู่ที่เราขยาย ปมเนี้ยหรือขยายปัญหาเนี้ยออกไปมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นเราต้องมาฝึกควบคุมมันให้ได้ อารมณ์แรกที่เกิดนะครับ ก็คือความอยากได้อยากมี อย่างที่เคยพูดบอกว่าไอ้ความทุกข์ของเราเนี่ย มันก็มีไม่กี่อย่างนะครับ ไอ้ส่วนเนี้ยไอ้ความอยากได้อยากมีหรืออยากเป็น มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันเข้ามาประกอบร่างเป็นความทุกข์ที่ทำให้เรา กระวนกระวายให้เราแบบไม่มีอันจะทำอะไรด้วยความอยาก พอเราอยากได้อยากมีอย่างที่ผมเป็นในช่วงเช้าเมื่อวาน มันก็จะคิดนั่นคิดนี่คือบานปลายเลยครับ พอมันเกิดอารมณ์เราไม่มีเขาเรียกว่าการควบคุมสติ กว่าจะรู้ทันมันอีกทีก็มันต้องเงียบๆคือพูดง่ายๆปิดวาจา พูดปิดตาปิด การรับรสทั้งห้าทั้งหูทั้งจมูกทั้งอะไรแล้วแต่นิ่งๆนิ่งที่สุด นิ่งที่สุดแล้วค่อยๆโน้มกลับเข้าไปคิดมันว่าความอยากได้ อยากมีของเราเนี่ย มันใช่จริงหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อยากได้เยอะมากๆนะ แล้วก่อนหน้านั้นเราก็ตัด อะไรไปได้เยอะมากๆแทบจะเรียกได้ว่าเกือบจะดีละคือตัดหมดละในสิ่งที่อยากได้เยอะนะครับอันนี้เรามาโน้มคิดดีๆขออนุญาตไม่บอกนะว่าอยากได้อยากมีอะไร นะฮะก็คิดถึงเหตุผลมีดีไหมดีนะแล้วใช้ยังไง แล้วมันมีประโยชน์อย่างไร แล้วถ้าไม่มีล่ะพอเอามาเรียงข้อๆเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อ ส่วนดีส่วนไม่ดีแล้ว เอ๊ะมันก็กลับมาตรงที่มันก็ไม่ดี มากกว่านะ แต่เราจะทำอย่างนี้ได้มันต้อง เขาเรียกว่าอะไรคูลดาวน์ลงเราหยุดนะแล้วก็ตรึกตรองแล้วก็พบว่าเอ้ยใช่ ไอความอยากได้หรืออยากมีตรงเนี้ย มันก็เหมือนเดิมที่เราเคยอยากต่างๆมันไม่ได้สมเหตุเลยที่มันจะมีแต่ถ้ามันจะมี มันก็ มีเมื่อถึงเวลาเมื่อถึง การเวลาที่เราจะได้ เราก็เบาลงไปได้อันนี้คืออารมณ์ที่หนึ่งที่ปมปัญหาที่เราอารมณ์ที่สองตามมาคือตอนเย็น ไปทำงานนะครับแล้วก็มีเราเรียกว่ารปภ.หรือเรียกว่า คนดูแลอะไรสักอย่างซึ่งเคยมีกรณี กันไว้บ้างแต่ไม่ใช่กับผมนะกับภรรยา แล้วกรณีที่ว่าก็คืออาจจะมีความเข้าใจผิด ถึงเรื่องการทำงานถึงเรื่องระบบระเบียบอะไรก็แล้วแต่ นะครับพอภรรยามาเล่ามันก็เหมือนเคยผมก็จะมีความรู้สึกว่าไม่ชอบมีความรู้สึกว่า เขาเรียกว่าแอนตี้หรือ เขามีอีกอย่างนึงเขาเรียกว่าหมายหัวไว้ละหรือแบบอะไรอย่างนี้มันอยู่ลึกๆข้างในอยู่แล้ว แล้วก็เป็นบังเอิญที่เมื่อวานเป็นจังหวะ ที่เราก็ขับรถแล้วก็ไปเจอแล้วเขาก็มาสอบถาม ด้วยความเป็นหน้าที่ของเขาไอ้คำว่าเป็นหน้าที่ของเขาเพิ่งนึกได้นะแต่จริงๆตอนนั้นไม่ได้นึก มันเหมือนกับว่า อัตตาของเราแรงมากๆอะความเป็นตัวตนของเราอะแล้วเราก็มีความโกรธอยู่ภายในอารมณ์ขึ้นแล้วเนี่ยเราก็พูดจาเขาไปไม่ดีแล้วก็พอ มานั่งคิดแล้วสายตาที่เรามองมันอาจจะเป็นสายตาของความเครียดแค้นพูดจาก็ไม่ดีนักแต่ไม่ได้มีคำหยาบอะไร พอผ่านตรงนั้นมาได้เราก็คิดว่าเอ๊ะ มันใช่เหรอ มันถูกต้องเหรอแล้วก็รู้ว่าไม่ใช่นี่ก็คืออารมณ์ที่พูดไปเลยมันคืออารมณ์ล้วนๆฉะนั้น เมื่อวานนี้เองนะผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้ามีโอกาสผมก็จะเดินเข้าไปพูดกับเขาแบบแมนๆบอกว่าไอ้สิ่งที่ผมเคยทำเคยอาจจะใช้วาจาหรือพูด แข็งๆไม่ได้หยาบแต่แข็งๆแล้วก็ สายตาที่มันไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขออภัยด้วยแล้วกันมันเป็นความไม่ตั้งใจมันเป็นการที่คุมอารมณ์ไม่อยู่คงไม่ได้ไปบอกเขาอย่างนั้นนะแต่จะทำแล้วก็ฝากทุกคนด้วยว่า เชื่อเถอะว่าเราคิดดีๆว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องจริงไหมมันเป็นอารมณ์พาไปหรือเปล่า ความรักความโกรธความโลภความหลงมันเป็นอารมณ์ใช่ไหม ตรึกตรองตัวเองก่อนที่จะไปขัดหรือ โทษใครนะครับก็ โอเคเมื่อเรารู้ตัวเองเราก็ต้องแก้ไขซึ่งผมก็จะทำในวาระต่อไปแน่นอนเราก็มาควบคุมอารมณ์ไปด้วยกันนะครับ อารุณสวัสดิ์ครับวันนี้เราก็ยังคงมาเจอกันแบบฉบับมืดๆอยู่เพราะตื่นตรงเวลาตี 5แล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งจะ6 โมงนะครับ